ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม ก็วันนี้ <coughs> นะครับเราใช้พื้นที่ยังอยู่ในสถานีตำรวจภูธรเมือง นะครับ ชลบุรีอยู่นะครับก็ พี่น้องเราก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับกำลังใจหลายๆอย่างยังยังอยู่เท่าเดิม ก่อนอื่นต้องขอสรุปงานวันนี้นะครับกรณีที่ตุ๊ชินวงศ์ ต้องมารายงานตัวกับ พนักงาน นะครับอัยการวันนี้เนื่องจากว่า พนักงานสอบสวนของศรีราชา ได้ส่งสำนวนพร้อมกับตัวตุ๊ชินวงศ์นะครับมา ส่งให้อัยการ เราเองก็ต้องตามมาเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ตุ๊ เพราะตุ๊เองก็ยืนยันว่าจะสู้จนถึงที่สุด นะครับก็ด้วยความที่ว่า เพื่อนๆยังให้กำลังใจในการต่อสู้ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่เราจะลืมไม่ได้ถึงแม้ว่า อาการจะค่อนข้างล่อแร่ นะครับก็นาวากาศโทโสพลสำเภาเทศนะครับขอบคุณมากครับ ครับผม ก็บอกก่อนนะครับว่า อาการของนาวากาศโทโสพลสำเภาเทศหลังจากที่กลับมาจากอุบล ที่ไปช่วยในคดี จะเรียกว่าอะไรอ่ะ
นักมวย
นักมวยนักมวยนะครับโดน เหมือนกับเจ้าหน้าที่ไปตรวจหาสารเสพติด นะครับเหมือนกับมีปัญหาหลายอย่างที่เราอธิบายทั้งคืนก็ไม่จบนะครับ ส่วนมากพี่น้องประชาชนที่ มีปัญหาเรื่องกฎหมายอะไรต่างๆถูกเอารัดเปรียบหรือถูกรังแกจากพี่จากเจ้าหน้าที่รัฐก็จะร้องเรียนมาเสร็จก็ เป็นภาระของนาวากาศโทโสพลสมเภาเทศ นะครับมาวันนี้ที่ท่านเพิ่งเดินทางกลับมาจากที่ขอนแก่น นะครับมาถึงกรุงเทพก็ประมาณ ตี
สาม
ตีสามนะครับตีห้าก็ต้องตื่น นะครับจริงๆก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่ เพื่อที่จะเตรียมตัวและเตรียมเอกสารมาที่ คดีของตู้ชินวงศ์นะครับ วันนี้เองก็ท่านก็ได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แบบครับ หลังจากที่ ตำรวจส่งตัวตุ๊ให้กับอัยการพร้อมเอกสารและก็สำนวนต่างๆ นะครับมันก็ต้องมีเรื่องให้ นาวากาศโทโสพลสำเภาเทศได้ทำงานต่อเนื่อง ก็ทำด้วย สภาพร่างกายก็อ่อนเพลียเพราะนั้นผมเองก็ต้องเปิดโอกาสให้ท่านนอนเวลาเดินทาง นะครับหลังจากที่ต้องยื่นคำร้อง ขอความเป็นธรรมจากอัยการ เพื่อให้นำเรื่องไป ให้อัยการสั่งให้ตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นการสอบสวนอะไรต่างๆต้องเริ่มใหม่นะครับก็ต้องขอขอบคุณ อัยการเพราะเรื่องนี้มันต้องไปถึงอธิบดีอัยการนะครับ ก็ป๋าโสพลก็ได้ทำเอกสารอันนั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ ยื่นตอนนี้ก็รอว่าเมื่อไหร่นะครับแต่วันที่ยี่ยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเดือน
กัน
กันยานะครับยี่สิบสองกันยาก็เป็น หมายนัดที่ ต้องมาพบพนักงานอัยการ ของแฝง จังหวัดชลบุรี นะครับว่าท่านจะสั่งฟ้องหรือไม่ นะครับเราก็ได้ยื่นหลักฐานอะไรต่างๆเพิ่มเติมเข้าไปอีกมากมาย นะครับกรณีที่ เจ้าหน้าที่พยายามที่จะทำเรื่องให้ตุ๊ชินวงศ์ไปเป็นคือยอมรับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการบำบัด เพราะนั้นเองถ้าคนมันไม่มีประวัติทางยาเสพติดนะครับไม่มีประวัติที่จะเสพเลยเหล้าก็ไม่ดื่ม บุหรี่ก็ไม่ดูดนะครับ เมียถึงได้รักครับเมียก็ตามมาตลอดแม้กระทั่งว่า ซ้อนท้ายมอไซค์เนี่ยเสร็จจากนี้เสร็จจากที่เรา แจ้งพี่น้อง นะครับรายงานความคืบหน้าให้พี่น้องทราบนี่ตุ๊ชินวงศ์ก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์จากจังหวัดชลบุรี มุ่งหน้าไปที่จังหวัดสระบุรีนี่คือความทุกข์ทรมานของประชาชนถ้าถูก กล่าวหาด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จริงเท็จแค่ไหนหรือจะเป็นยังไง การต่อสู้กระบวนการพวกนี้มันสร้างความลำบากให้กับพี่น้องประชาชนมากมาย นะครับ แล้ววันนี้เองเราก็ได้ยื่นหนังสือนะครับเพื่อให้ ผู้ว่าราชการจังหวัด วันนี้ผู้ว่าเองทางจังหวัดเองก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานของไม่ว่าจะเป็นรองผู้ว่านะครับศูนย์ดำรงธรรมวันนี้ท่านเข้ามารับหนังสือเองนะครับก็ยินดีว่าท่านจะตรวจสอบให้ในกรณีที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตั้งจุดตรวจหาสารเสพติด สิ่งที่เรายื่นไปก็เอกสารและหลักฐานและก็ภาพถ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเป็นหนองขามหรือสภ.อื่นที่ไปตรวจหาสารเสพติดแล้วก็ พยายามที่จะนำตัวผู้ถูกกล่าวหา ไปทำอะไรไม่รู้นะครับพี่น้องคิดเอาเองนะครับแต่ประชาชนที่เป็นประชากรแฝงที่มาอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับเพราะว่าพื้นที่จังหวัดชลบุรีหรือระยองนี้ เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นผู้ใช้แรงงานมา จากจังหวัดอื่นๆทุกภาคส่วน ก็จะมีทุกจังหวัดที่มาอยู่ตรงนี้นะครับก็ได้รับความเดือดร้อน จากการที่เจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติหน้าที่ในลักษณะที่ คือจะเรียกว่ายังไงอ่ะก็เหมือนกับถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จราจรนะครับก็ ไป ออกไปปฏิบัติการบางทีก็อาจจะมีล็อกล้อบางทีก็ไปออกไปสั่ง ต่างๆเป้าหมายคืออะไรครับมันก็ไม่พ้นเรื่องค่าปรับ นะครับทั้งๆทที่วันนี้เองผมก็ได้คุยกับพนักงานสอบสวนเป็นเบื้องต้นว่าใบสั่งนั้นท่านท่านจะเอาไปกรอกหรือเอาไปลงเอกสารเพื่อลงโทษประชาชนไม่ได้ นะครับก็เราก็ยังยืนยันว่ากฎหมายที่มันแก้ไขไปแล้วใบสั่งไม่มีสภาพบังคับแล้ว อ่าท่านก็ทราบ แต่เราเราเองก็คือพูดง่ายๆว่าเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจักรทิพย์ไม่มีคำสั่งลงมาอย่างชัดเจน แจ้งให้ตำรวจทั่วประเทศทราบ ก็เป็นเรื่องที่ ตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับก็ต้องขัดไม่ได้กับคำสั่งผู้บังคับบัญชา แต่ละสภ.ก็ต้องเอาใบสั่งนั้นไปใช้ ถึงแม้จะรู้ว่ามันผิดกฎหมาย แต่มันขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชาไม่ได้การออกปฏิบัติงานแต่ละครั้ง ถึงแม้ว่า จะเรียกว่าคำสั่ง ลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาอาจจะทราบว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมาย อาชีพตำรวจนะครับ ไม่ใช่ไม่พอใจผู้บังคับบัญชาโรงพักนี้ โรงพักอื่นก็แล้วแต่ ลาออกจากโรงพักนี้แล้วไปสมัครโรงพักอื่นไม่มันมันเป็นไปไม่ได้ไม่เหมือนลูกจ้างบริษัท นะครับนายจ้างกดขี่ข่มเหงบริษัทนี้แล้วลาออกแล้วก็ไปสมัครที่อื่นก็ยังมีคนรับ แล้วเราก็สามารถดำรงชีพอยู่ได้ แต่อาชีพตำรวจคือ ถ้าลาออกจากตรงนี้ก็คือว่าสิ้นสุดการเป็นข้าราชการตำรวจเลยนะครับถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งย้ายอันนั้นย้ายตามกฎหมายย้ายตามอำนาจหน้าที่คือผู้บังคับบัญชาสามารถที่จะย้ายตาม ความเหมาะสมได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้อง เ, เห็นใจข้าราชการตำรวจดีๆยังมีอีกเยอะ วันนี้เองก็ต้องขอขอบคุณ พนักงานสอบสวน นะครับสถานีตำรวจเมือง ชลบุรีนะครับวันนี้ท่านตรงไปตรงมานะครับไม่เอ่ยชื่อท่าน นะครับเพราะว่าท่านขอร้องว่า จริงๆท่านไม่อยากจะให้ใครถ่ายรูป แต่ท่านรับปากเราว่าจะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาซึ่งไม่เกี่ยวกับ ที่ สถานีตำรวจศรีราชา เพราะฉะนั้นเองก็ต้องขอบคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับส่วนเรื่องที่ <coughs> จะส่งไปที่สอบปากคำตุ๊ชินวงศ์เสร็จก็ต้องส่งไปท้องที่ที่เกิดเหตุคือศรีราชา ศรีราชาเองเมื่อรับเอกสารจากพนักงานสอบสวน ของสถานีตำรวจเมืองชลบุรีแล้ว ก็ ภายในหนึ่งเดือนก็ต้องแจ้งความคืบหน้าให้ตู้ทราบ นะครับว่าเอกสารของตุ๊ชินวงศ์วันนี้จะส่งไปตามขั้นตอนหรือไม่ นะครับความคืบหน้าเป็นอย่างไรเป็นภาระของศรีราชาจะต้องแจ้ง นะครับก็เราแจ้งดำเนินคดีกับ พนักงานสอบสวนหรือรองสารวัตรซึ่งเป็นเจ้าของคดีของตุ๊ชินวงศ์กรณีที่ให้ตุ๊ไปรายงานตัวที่อำเภอเซกาสภ.เซกา นะครับแต่พนักงานสอบสวนที่ชื่อนี้ไม่ได้อยู่ที่สภ.เซกาเพราะนั้นมันสร้างความสับสนวุ่นวายให้กับตุ๊ชินวงศ์มาก นะครับเพราะนั้น เราเอง ที่เพจรัฐบาลเขื่อน ผาเกรียงไกร ไทยอ่อนเองก็เป็นห่วงตุ๊ชินวงศ์ต้องเดินทาง ไปกลับนะครับจากชลบุรีไประยะไปสระบุรีนี้ระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้ครับ เพราะนั้นก็ฝากให้พี่น้องเราเป็นกำลังใจให้ตุ๊ชินวงศ์ นะครับในการเดินทางด้วย นะครับก็ สำหรับค่ำคืนนี้เราก็ เดี๋ยวไอ้รับรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ อ่าอันดับแรกต้องขอบคุณทั้งไพวันและทั้ง วันธนาทองทิพย์นะครับยังอยู่เป็นเพื่อนตุ๊ตลอด ส่วนเพื่อนสมาชิกที่มาตั้งแต่เช้าเราเดินทางกลับเนื่องพี่เป่งทองก็มีงานค้างที่จะต้อง อไปส่ง ก็ไม่เป็นไรเพราะนั้นพี่เป่งทองก็ยังติดตามพวกเราอยู่ตลอดถึงแม้ว่าท่านจะอยู่กับเราไม่ได้ถึงเวลานี้ก็แล้วแต่นะครับส่วน กลุ่มระยองและชลบุรีต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ สมบัติกกัมปนาทก็มาสองรอบสามรอบทั้งที่อาการแพ้อากาศก็ยังกำเริบอยู่นะครับก็ผมเองก็เลยต้องให้ตัวให้สมบัติไปพักผ่อน เพราะว่าพวกเราเองก็น่าจะดึกนะครับก็อย่างอย่างว่าแหละครับว่าไปไปที่ไหนก็แล้วแต่ ความทุกข์ทรมานมันเกิดขึ้นกับหลายคน แม้กระทั่ง คนที่สูงวัยกว่าเพื่อน นะครับถึงแม้จะตัวเล็กแต่อายุเยอะกว่าเพื่อนก็แล้วกัน ต้องต้องคือต้องลืมท่านไม่ได้นะครับเมื่อเมื่อเช้านี้ก็จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากให้เอาไม่อยากเอาอ่าดาวากาโตโสพลมาด้วย นะครับแต่ท่านบอกว่าตุ ท่านได้ดำเนินการมาตั้งแต่ทีแรก ท่านก็ทิ้งน้องมันไม่ได้ท่านยังไงก็มา ถึงจะไม่ได้หลับไม่นอนก็มา จนบัดนี้ ก็ยังไม่ได้ทานข้าว ถึงเวลาทานยาก็ยังไม่ได้ทานนะครับเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวต้มถ้วยละสามบาทเท่านั้นแหละ <laughs> หลังจากกินข้าวต้มแล้วก็จะให้ทานยา นะครับก็ สรุปอย่างนี้ละกันว่าเราได้ดำเนินการตามขั้นตอน ตามหน้าที่ ที่เพจนักรบด่านเถื่อนเรา ที่พอจะดูแลสมาชิกและก็ประชาชนได้ นะครับมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายนะครับอาจจะปรึกษาได้แต่ไม่ใช่ว่ารู้ไปทั้งหมดนะครับสิ่งอะไรที่เราไม่รู้เราก็ต้องหาความรู้มาสู่พี่น้องประชาชนนะครับโดนเอารัดเอาเปรียบยังไงอะไรอย่างนี้ก็ต้องขอขอบคุณป๋าเกรียงไกร ไทยอ่อน นะครับที่เป็นผู้นำเพจนักรบด่านเถื่อน นะครับก็ สิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยนะครับก็คือ ป๋า ธรรมรัตน์นาสหชาติประธานคลังเสบียงก็ยังดูแลเรื่องการ ประกันตัวอะไรต่างๆอยู่นะครับถ้าเกิดว่า หลายๆคนไปเดินสะดุดข้อกฎหมายเข้านะครับ ออย่างผมนี่ก็สะดุดไปหลายโรงพักเลยล่ะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ นักรบมันต้องมีบาดแผลนะครับเหนื่อยเหนื่อยบ้างล้าบ้างแต่ท้อมันต้องไม่ท้อ ยินดีสู้กันต่อไปนะครับจนกว่าว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะได้รับความเป็นธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่ของผู้มีอำนาจ นะครับมีผลกระทบมากมายเกี่ยวกับประชาชนระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้เราขอนะครับงานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลาก็เดี๋ยวเราผมเองต้องเดินทางไปส่งนาวากาโตโสพลนภเทศที่ลำลูกกานะครับก็นู่นแหละปากคลองรังสิตนะครับที่สายไหม นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอดนอนไปอีกสักพักหนึ่งหลายชั่วโมงเหมือนกัน นะครับสำหรับค่ำคืนนี้เอาความคืบหน้าเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านรักทุกคนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เสร็จสิ้น